จากรถพุ่มพวงนะคะ <coughs> เอาพี่น้องเอาไปกิน รถพุ่มพวงพร้อมออกขายแล้วจ้าตี 5:30ออกจากบ้านนะคะ ทันตี 5ก็ออกตี 5ไม่ทันก็ออกตี 5:30ถ้างั้นไม่ทันเวลาขายนะคะ ผักสดรถพุ่มพวงหลายอันหลายอย่าง มาเด้อพี่น้องเอ้ยมาเอาไปกิน <coughs> อุดหนุนพ่อค้าแม่ขายหน่อยนะคะพรุ่งนี้เช้าโน่นกิ่งแก้วลาดกระบังที่ขาย <coughs> ผักสดจากรถพุ่มพวง คะน้าสวยงามมาก กาดขาว กาดลุย เดี๋ยวรอดไปเอาผลไม้ก่อน <coughs> มะม่วงสุก มะม่วงสุกนะคะ นี่ก็เป็นองุ่น เป็นมะม่วงสุก <coughs> ผักสดผลไม้สดจ้าจากรถพุ่มพวง รถพุ่มพวงก็เป็นจังซี่แหละพี่น้อง หลากหลายชนิดให้ดู <coughs> ข้างในก็เป็นแตงโมนะคะ <coughs> ขอโทษขออภัยที่ไอ หลายอันหลายอย่างพี่น้องเอ้ยอุดหนุนพ่อค้าแม่ขายในเด้อพ่อค้าแม่ขาย <coughs> หลายอันหลายอย่างพี่น้อง ตรงนี้ก็เป็นมะนาวนะคะ นี่เป็นมะนาว <coughs> หาคอนเทนต์ตอนกลางคืนเด้อพี่น้องเอ้ย ถ่ายคลิปกลางคืน ส่องไฟหาเอาคือกบ